สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไปเด็กๆ พอทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ เรามาทบทวนสูตรกันก่อน สูตรว่ายังไงคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ความยาวฐานคูณความสูง เด็กๆ เปิดหนังสือหน้า 82 แล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆดูแบบฝึกหัดในหน้า 82 อยู่หรือเปล่าคะครูสุจะยกตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะครูสุขึ้นรูป S F G D เด็กๆ ก็ขึ้นสูตรได้เลยค่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สูตรว่ายังไงคะลูก พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สูตรว่า ความสูง คูณ ความยาวฐาน หรือความยาวฐานคูณความสูงก็ได้ แต่เวลาแทนค่าในสูตรเด็กๆแทนค่าให้ถูกต้อง พื้นที่สี่เหลี่ยม S F G D เท่ากับความสูงคือเส้นไหนคะ ใช่ค่ะ 3.5 เซนติเมตร คูณความยาวฐาน ความยาวฐานเส้นไหนคะลูก ใช่ 1.94 ไหม ไม่ใช่ค่ะ 1.94 เป็นแค่เส้นต่อฐานมา ฐานของเราคือเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ 4 เซนติเมตร ความยาวฐานของเราถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะง่ายนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของมันคือมีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน เพราะฉะนั้นหาความยาวฐานเราก็จะง่ายต่อการแทนค่าในสูตร หน่วยเป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ ตารางเซนติเมตร 3.5 คูณ 4 เท่ากับ 14 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น สี่เหลี่ยม S F G D เท่ากับ 14 ตารางเซนติเมตร ครูสุฝากเรื่องหน่วยนะคะ ในคลิปที่แล้วที่เด็กส่งการบ้านมาค่ะ เด็กมักจะใส่หน่วยผิด ถ้าหาพื้นที่เด็กๆจะต้องมีคำว่าอะไรนำหน้าคะลูก ใช่ค่ะ ต้องมีคำว่าตารางนำหน้า ตารางเซนติเมตร ตารางเมตร หรือเด็กจะใช้ตัวย่อก็ได้ค่ะ เป็นซมกำลังสองหรือตรจุดซมก็ได้นะคะ เด็กพอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะลูกในแบบฝึกหัดหน้า 83 นะคะครูสุยกตัวอย่างข้อที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ดูรูปค่ะลูก รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนพวจมเด็กๆสังเกตว่ารูปมันจะง่ายใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะลูก มีฐานแจงและแล้วก็มีเส้นส่วนสูงแล้วก็ตั้งฉากเลยเด็กก็แค่แทนค่าในสูตรค่ะเด็ก พื้นที่สี่เหลี่ยม ขนม เปียก ปูน เท่ากับเท่าไหร่คะลูกสูตร ใช่ค่ะ ความสูงคูณ ความยาวฐาน พื้นที่สี่เหลี่ยม พบจมเท่ากับความสูงเท่าไหร่คะลูก 2.1 เมตร คูณความยาวฐาน ความยาวฐานคือ 3.7 เมตร หน่วยความยาวเป็นเมตร พื้นที่ต้องเป็นอะไรคะลูก ใช่ค่ะ เป็นตารางเมตรครูสุใช้ตัวย่อเป็นมกำลัง 2 2.1 คูณ 3.7 ได้เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ 7.77 เมตรกำลัง 2 ดังนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยม พบจมจึงเท่ากับ 7.77 เมตรกำลัง 2 เป็นยังไงบ้างคะเด็กดูตัวอย่างไป 2 ตัวอย่างและในหน้า 82 กับหน้า 83 ครูสุทำให้ดู 2 ข้อ เด็กๆลองทำตามค่ะ เด็กทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะแล้วไว้เจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย